สวัสดีค่ะ
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพบกับสินค้ามากมายพร้อมผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุดสิบเดือนอาทิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะ Day ยี่สิบเอ็ดแล้วนะจ๊ะ เบิกบานก่อนค่ะ วันนี้มาเจอกันตะวันหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวครูเพอร์รี่จะเดินทางแล้วนะคะ วันนี้ มาแล้วมาวันเวลามันไม่คอย มา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าด แดดแรงมากๆนะจ๊ะ แดดแรงมากต้องหยีตานิดนึงนะ
อารมณ์ลอยไปตามตะวัน ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา
จืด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 
ตื่นตื่นตื่น ตื่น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  สปาสปาที่จานกันหน่อยเร็ว
แต่เวลาเฮลกันแล้วสิเรา
อย่ามัวแต่ซึมเดี๋ยวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน สปาสปาที่จานกันสิจ๊ะ
มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน
สร้างตะวันในหัวใจ
สว่างจ้าไปเลย
ปล่อยใจ
แดดแรงมากนะจ๊ะไปนอกบ้านครูพลีบ้านแดดแรงมากๆ เบิกบานก่อนนะคะ ละลายอารมณ์ก่อนนะจ๊ะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาเราจะต้องละลายอารมณ์ สลายไข่ สลายเรื่องราวลบๆออกไปให้หมด จะพูดว่าสลายไขมัน <laughs> จะพูดว่าสลายไขมันก็ถูกเหมือนกันนะ
ตื่นตื่น ตื่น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  ตื่นสปาที่จานกันหน่อยเร็ว
แต่เวลาเฮลกันแล้วสิเรา
อย่ามัวแต่ซึมเดี๋ยวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน
มาสบายจัดกันสิจ๊ะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน เป็นของเราทุกวัน
สร้างตะวันในหัวใจ
ใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สบายสบายกันสิเรา โอเค ภาพชัดเสียงชัดนะคะ คิดว่าคงจะชัดเจนแล้วนะจ๊ะ ชัดเจนแจ่มแจ๋วแล้วนะคะ
เลี้ยวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน
กันสิจ๊ะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน ให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจ
ไปปล่อยใจให้เขาปื้อ
กันสิเรา เย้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  โอเค
เลี้ยวไม่ทันเขา
นะคะ
ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน
มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน
ทำให้วันเป็นของเรา
มาเจอกันช่วงบ่ายสองนะจ๊ะ วันนี้ครูพอลลี่มาแต่วันนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินทางนะคะวันนี้ หลังจากที่มาทำบุญนะคะ มาทำบุญ มาเฮ็ดบุญแจกเขาแล้วนะคะก็จะกลับไปอีกคือเก่านะคะ โอเคนะจ๊ะ มา ใครที่กำลังตามกันอยู่นะจ๊ะ วันนี้เรามาถึง day ยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าเข้มข้นสุดๆนะคะ วันนี้ใครที่ได้เข้ามาในไลฟ์นี้นะ คุณจะเป็นคนที่นะคะเสกสร้างชีวิตของคุณได้โคตรง่ายโคตรสบาย ถ้าคุณนั้นอนุญาตตัวคุณให้ตื่นรู้ ถ้าคุณนั้นอนุญาตให้ตัวคุณนั้น เปลี่ยนแปลงชีวิตนะจ๊ะ ดูไกลๆสักนิดนึง โอเค มาเจอกันช่วงบ่ายสองนะจ๊ะ วันนี้ครูพอลลี่มาแต่วันนี้เพราะว่าเดี๋ยว โอเค มา ใครที่กำลังตามกันอยู่นะคะวันนี้เรามาถึง day ยี่สิบเอ็ดกันแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าเข้ม โอเคนะคะ มาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากับใครที่มาย้อนหลังเนาะนะคะ ถ้าคุณนั้นอนุญาตตัวคุณให้ตื่นรู้ถ้าคุณนั้นอนุญาตให้ตัวคุณนั้น โอเคนะคะ วันนี้ day ยี่สิบเอ็ด แล้วบอกได้เลยว่าใครที่ตามย้อนตามเรียนกันอยู่นะคะ คุณจะตื่นรู้และสำเร็จมั่งคั่งทะยานฟ้าวิชาความกับวิชาทางลัดของชีวิตง่ายๆ สบายๆนะจ๊ะ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะตื่นรู้กันน่าดูเลยเนาะ เพราะมีคนมาย้อนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ครูพอลลี่ตื่นเต้นมากเนาะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ทางไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนนะจ๊ะ แดดแรงเวอร์ โอเค วันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ทิศทางไหนแห่งหนตำบลใดนะจ๊ะ เหนื่อยนอนพักหายเหนื่อยค่ะ แต่จนนอนพักแล้วตื่นขึ้นมาไม่ได้หายจนนะจ๊ะ <laughs> นะคะ เหนื่อยนอนพักหายเหนื่อยเนาะแต่จนนอนพักไปตื่นขึ้นมาหวังว่าจะรวยทันที The impossible นะจ๊ะ ทุกคนค่ะ The impossible นะคะ โอเคเนาะมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนถ้าคุณถ้าคุณแบบว่าหวังว่ากะแบบ
แตงโมนะครับ
คือนั่งทางในเอาอะ
แตงโม
<laughs> นั่งทางในแล้วกะว่าสำเร็จเลยอะไรอย่างเงี้ยโดยขาดการลงมือทำบ่มีแน่นอนนะจ๊ะ ขายเอียงเนาะ
แตงโมนะครับ
แตงโม
แตงโม
แตงโมยังเหลืออยู่เลย <laughs> โอเคสวัสดีเอ้ยบุญจ้า สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะจ๊ะวันนี้มากับ Day ยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ แบบว่าแดดแหงขนาดเลยเนาะ แดดแรงมากๆอาจจะพูดไปแล้วก็แบบว่าหยีตาไปนิดนึงนะจ๊ะโอเคนะคะทุกคนค่ะวันนี้ <laughs> สวัสดีคนสวยไม่ทราเพิ่งมา มาหาอยู่บอสิมาหากระเป๋ามาเด้อจ้า ไปธุระเพิ่งมา โอเคนะคะทุกคนมา เริ่มเลยค่ะเริ่มเลยค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากับคนที่มาย้อนหลังนะจ๊ะวันนี้แน่นอนที่สุดเนาะเหนื่อยนอนพักหายเหนื่อยจ้ะแต่จนนอนพักแล้วก็ตื่นขึ้นมากะว่ามันจะหายจนมันเป็นไปบ่ได้นะคะถ้าเราบ่ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ วันนี้แน่นอนที่สุดเนาะสิ่งที่มันสำคัญมากๆนะคะกับกฎแรงดูดกฎจักรวาลใครที่มาใหม่นะจ๊ะไปดูได้เลยนะมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน The Secret แล้วก็ Neuron นะคะ เพราะคลื่นนะคะ วันนี้แน่นอนที่สุดอาจจะไม่มีใครที่แบบว่า perfect มาจากไหนเลย คนบนโลกใบนี้แน่นอนที่สุดไม่มีใคร perfect ค่ะ แต่ชีวิตของเรามันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเรา ตั้งใจถ้าเรานะคะ คืออนุญาตให้ตัวเราเองเป็นคนที่กำหนดชีวิตของเรานะคะ วันนี้เนาะ แน่นอนที่สุดกฎแรงดูดกฎจักรวาลเป็นกฎของคนระดับโลกที่บุคคลระดับโลกเขาใช้กันแล้วเขาสำเร็จเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น บุคคลทั่วไปก็ไม่ได้เชื่ออะไร บางคนเชื่อแต่บางคนใช้ไม่ได้ผล เพราะอะไรถึงใช้ไม่ได้ผลนะคะ การที่เราใช้ไม่ได้ผลเพราะเราเองนะคะ เราไม่รู้ว่ามันจะต้องควบคุมที่อารมณ์และความรู้สึกของเรา แน่นอนที่สุดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวร้ายๆ เจออะไรมาเยอะแยะมากมาย คุณจะผ่าน การเปลี่ยนเบอร์ทงเบอร์โทร เปลี่ยนเลขศาสตร์ เปลี่ยนโน่นนั่นนี่ แม้กระทั่งเปลี่ยนสามีนะคะ แม้กระทั่ง แม้กระทั่งว่าจะมีผัวมาแล้วหลายคนหรืออะไรยังไงก็ช่างนะจ๊ะ อันนั้นก็ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยว เพราะชีวิตที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะเจออะไรมานะคะ สิ่งที่มันสำคัญมากๆ มันอยู่ที่ณปัจจุบันนี้ว่าคุณยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่า คุณยอมที่จะเปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกหรือเปล่านะคะ วันนี้ มีหนี้หรือไม่มีหนี้ ถ้าใครที่มีหนี้เอาวางไว้ข้างๆก่อน วางไว้ก่อนนะคะ วางไว้ก่อน มาเปลี่ยนคลื่นอารมณ์ของเรา มาเปลี่ยนให้เราเป็นคนร่าเริงเบิกบาน จากที่เป็นคนหงุดหงิดหัวเสียง่าย พร้อมตบพร้อมตี อุ๊ย น่ากลัวจังเลย <laughs> นะคะ อุปริเองเป็นคนนั้นมาก่อนนะคะ เนาะ แน่นอนที่สุดเนาะ บ่มีผู้ใดที่แบบว่า อุ๊ย ลืมปิดเสียงตัวเอง <laughs> ลืมปิดเสียงตัวเอง โอเค เนาะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนอารมณ์ร้อน หงุดหงิดหัวเสียโมโหให้ลูกโมโหให้ผัวกินหัวลูกกินหัวผัว หรือกินหัวคนข้างบ้าน หรือกินหัวสามี หรือเพื่อนฝูง หรือใครก็แล้วแต่ที่มานะคะ มาระรานเราเนาะ แน่นอนที่สุดมันเป็นการที่ถูกต้องอยู่แล้วค่ะ ที่เราจะต้องปกป้องตัวเราเอง ไม่มีใครที่แบบว่า ยอมให้ถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวถูกต้องไหมคะ ดังนั้นคือแน่นอนที่สุดเราปกป้องตัวเราเอง เราไม่ได้ไปละลานใครค่ะนะคะ แต่ก็คือนะ ถ้าใครที่มาแบบว่า พร้อมที่จะแบบว่าหาเรื่องหรืออะไรใดๆ เราก็สามารถที่จะปกป้องตัวเราเอง อันนั้นมันเป็นเรื่องที่ผ่านมานะคะ มือเท้าก็เท่ากันอะไรประมาณนี้ ครูบอดี้ก็ผ่านมาแล้วนะจ๊ะ <laughs> นะคะ อย่าไปพูดถึงมันเลย อย่าไปพูดถึงมันเลยนะคะ อย่าไปพูดถึงมันเลย เรื่องที่ผ่านมาเนาะ เรื่องตบเรื่องตีก็แม่ก็อันดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะจ๊ะ <laughs> แม้กระทั่งต่อยโอ้ยอย่าให้พูดเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะเนาะ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาก็แล้วแต่วันนี้นะ คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอารมณ์เปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเราหรือเปล่า ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนอะไรมาเยอะแยะมากมาย เปลี่ยนเลขศาสตร์ ดูดวงหมอดูบอกให้ไปเปลี่ยนโน่นนั่นนี่ แล้วก็เปลี่ยนตามเขาไป แต่ชีวิตมันดีขึ้นหรือยัง มันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นถูกต้องไหมคะ ถ้าชีวิตมันยังไม่ได้ไม่ได้ดีขึ้น มาลองมาลองเปลี่ยนค่ะทุกคน มาลองเปลี่ยนแค่ความรู้สึกเรานี่แหละ เพราะความรู้ความรู้สึกนะคะ เป็นอารมณ์ เป็น เป็นอารมณ์ที่เชื่อมต่อกับจักรวาล ความรู้สึกแบบไหน คุณเชื่อแบบไหน ไม่ว่าจะแบบว่าเออคำโบราณอาจจะเชื่อประมาณว่า ไม่ว่าเชื่อแบบไหนคุณก็จะได้แบบนั้นคำโบราณคนโบราณก็อาจจะบอกว่ามึงอย่าร้องเพลงเด้อเวลาแบบ ตอนเป็นเด็กหน่อยเนาะอีอีพ่ออีแม่ก็จะบอกว่ามึงอย่าร้องเพลงตอนเฮ็ดกับข้าวนะคะอย่าร้องเพลงตอนทำกับข้าวนะเถอะเดี๋ยวเธอจะได้ผัวแก่อะไรประมาณนี้เนาะ แน่นอนที่สุดความเชื่อและความคิดของเรานะคะชีวิตของเราถ้าเราไปหยิบเอาคำพูดอันนั้นมาปุ๊บเราก็จะเชื่อแบบนั้น ชีวิตเราก็จะเป็นแบบนั้นเราก็จะมีสามีแก่ <laughs> แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เชื่อแต่เขาเชื่อว่าเขาจะมีแฟนเด็กเขาก็มีแฟนเด็กนะคะดังนั้นคืออารมณ์และความรู้สึกคือตัวกำหนดอนาคตค่ะจักรวาลมีหน้าที่แค่ say yes อย่างเดียวเท่านั้นจักรวาลมีหน้าที่ say yes จักรวาลและจิตใต้สำนึกของเราเขาทำงานเชื่อมต่อกันนะคะเชื่อมต่อกันไม่ว่าคุณจะรู้สึกแบบไหนไม่ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณตื่นเช้าขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกว่าอารมณ์ดีจังเลยวันนี้ฉันอารมณ์ดีดีมีความสุขจังเลยวันนั้นวันทั้งวันคุณจะดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆเรื่องราวบวกๆเรื่องราวที่ทำให้คุณมีความสุขแต่ถ้าวันไหนที่คุณลองอารมณ์เสียดูสิโอ้โหนะคะมันจะมาเป็นขโยงเลยค่ะมันจะมาเยอะแยะมากมายเลยนะเรื่องราวที่ทำให้คุณอารมณ์เสียน่ะนะคะสังเกตโคตรง่ายเลยนะทุกคนนะคะวันนี้สังเกตง่ายๆไปเลยนะครูพลี่คือเป็นคนที่แบบว่าสอนง่ายมากๆเข้าใจเก็ตเจาะตรงถึงจิตใต้สำนึกคุณไปเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะเนาะใครที่ได้ฟังนะคะบุญเสมอได้เจอกันอยู่แล้วค่ะเพราะคนของเรามันมีอยู่แล้วคนบนโลกใบนี้มันมั่งคั่งเหลือเฟืออยู่แล้ววันนี้แน่นอนที่สุดไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวใดๆมาวันนี้อยู่ที่ความเชื่อ ความคิดและความเชื่อของคุณล้วนๆเลยนะคะคุณเชื่อว่าคุณรวยได้คุณก็รวยได้คุณเชื่อว่าคุณยังคงจนคุณเชื่อว่าคุณจะเจอแต่คนไม่ดีเข้ามาคุณก็จะมีแต่คนไม่ดีเข้ามาวันนี้ลองสังเกตตัวเองง่ายๆเลยบทสรุปของวันนี้โคตรง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะเนาะ ไม่ว่าตอนตอนเป็นเด็กเนาะตอนเป็นเด็กเราก็ไม่ได้อะไรมากมายเนาะตอนเป็นเด็กเราไม่ได้อะไรมากมายเรามีแต่ความสุขเรามีแต่ความแฮปปี้แต่พอโตมาเจอสังคมเจอสิ่งแวดล้อมโน่นนั่นนี่ทำให้เรานั้นเปลี่ยนแปลงไปทำให้เรานั้นเชื่อยากนะคะแต่ตอนเป็นเด็กเราเชื่อง่ายๆเนาะไม่ว่าเราจะล้มนะคะไม่ว่าเราจะล้มสักกี่ครั้งเราก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้แล้วก็เดินต่อเนาะพ่อแม่ก็ชื่นชมโน่นนั่นนี่อุ้ยเก่งจังเลยนะคะลูกแม่เก่งจังเลยนะคะโน่นนั่นนี่เนาะแต่พอโตมาแล้วอ้าวพอล้มหน่อยแม่ก็จะบอกว่า บอกแล้วมึงคือบ่เบิงมึงคือบ่เบิงนะคะ <laughs> เนาะก็มีแต่ซ้ำเติมหรืออะไรประมาณนั้นมันทำให้เราบางทีนะคะสังคมและสิ่งแวดล้อมบางทีไม่ใช่ตัวกำหนดเราเสมอไปตัวที่กำหนดชะตาชีวิตของเราคือตัวเราเองค่ะทุกคนค่ะตัวที่กำหนดชะตาชีวิตของเราคือตัวเราเองว่าเราจะเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเราเองขนาดไหนว่าเราคือคนที่จะเสกสร้างชีวิตของเราได้แน่นอนที่สุดบางทีถ้าคุณไปเชื่อหมอดูแล้วคุณมามานั่งรอคอยวาสนาว่าเขามาดูว่าคุณจะรวยคุณก็นอนรอนะคะคุณนอนรอนอนถ่าแล้ว สมมุติว่านอนรอนอนถ่าแล้วมันสิรวยขึ้นมาบ่ <laughs> นะคะ แน่นอนที่สุดแม้ว่าเราจะโปรแกรมจิตตัวเราเองด้วยกฎแรงดูดกฎจักรวาลแต่สิ่งที่คุณจะต้องทำควบคู่กันคุณจะต้องทำงานที่มันรวยได้ด้วยเช่นเดียวกันแม้ว่าเราจะโปรแกรมจิตร้อยล้านพันล้านหรือโปรแกรมจิตโอเคนะปีนี้ฉันเอาล้านหนึ่งหรือว่าปีนี้ฉันเอาสิบล้านนะคะ เอาสิบล้านปุ๊บแล้วต้องทำงานที่มันสอดคล้องด้วยงานอะไรที่มันไม่มีเพดานรายได้นะคะทุกคนค่ะเนาะ วันนี้แน่นอนที่สุดเนาะถ้าเราอยากที่จะเป็นคนที่สำเร็จในชีวิตวันนี้โคตรง่ายมากๆเลยใครที่ยังมาใหม่นะคะอาจจะไม่เข้าใจว่าครูเพอรี่พูดถึงเรื่องอะไรคุณไปดูได้ใน The Secret นะคะ Neuron นะคะออกช่องสามนะคะ Neuron และนะคะ มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของแม่ครูสิตานะคะซึ่งครูสิตาเขาเป็นคนที่ติดลบสิบล้านแล้วเขามารวยมารอดนะคะเจ็ดเดือนหนึ่งร้อยล้านในเมื่อคนสำเร็จเขาทำได้นะคะวันนี้เราอย่าไปสนใจเลยเราเป็นใครมาจากไหนเราเป็นคนบ้านนอกคอกนาหรือว่าคุณจะเป็นคนที่เชื่อยากอย่างครูพลีหรือคุณจะเป็นคนที่นะคะวันนี้เชื่อเชื่อยากก็ไม่ได้เชื่อง่ายก็ไม่ได้แปลว่าโง่เชื่อยากก็ไม่ได้แปลว่าฉลาดในเมื่อคนสำเร็จที่เขาติดลบสิบล้านเขายังมารวยมารอดได้เลยดังนั้นคือนะถ้าเราอยากจะสำเร็จเราก็แค่เดินตามคนที่เขาเดินมาก่อนเรานะคะ วันนี้ตอนเป็นเด็กน้อยคุณล้มแล้วคุณก็ยังลุกขึ้นมาได้วันนี้สิ่งที่เราจะ ชัดเจนในเป้าหมายของเราเราต้องมีเป้าหมายเราต้องชัดเจนเราต้องวางแผนและเราต้องเดินตามแม้ว่าคุณจะเจอเรื่องราวร้ายๆที่คุณไม่เคยสำเร็จในชีวิตคุณเลยแม้ว่าคุณจะเคยล้มเหลวมาเยอะแยะมากมายค่ะวันนี้ คนสำเร็จใช่ว่าเขาจะไม่เคยร้องไห้นะคะแต่สิ่งที่มันแตกต่างคือเขามีพลังมีหัวใจที่โคตรยิ่งใหญ่ล้มแล้วลุกขึ้นมาปาดน้ำตาแล้วไปต่อล้มแล้วลุกขึ้นมาค่ะทุกคนค่ะนะคะ ล้มแล้วลุกคุณย่อมไปต่อได้อยู่แล้วตราบใดก็ตามที่คุณแล้วล้มและคุณก็นอนจมอยู่ตรงนั้นคุณนอนจมอยู่กับความทุกข์ความโศกความเศร้านะคะของคุณมันก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วค่ะวันนี้เราจะต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบตัวเราเองนะคะ เดินตามคนที่เขาล้มแล้วเขาลุกขึ้นมาสำเร็จได้เดินตามไอดอลของเรานะคะเดินตามไอดอลของเราและทำมันด้วยความร่าเริงเบิกบานและริกระรีในอารมณ์ของเรานี่แหละนะคะ ร่าเริงแบบเบิกบานและริกระรีแรดในอารมณ์ไม่ได้ไปแรดให้สามีใครนะคะแรดในอารมณ์คือความร่าเริงเบิกบานจากที่เราเคยทุกข์เคยเศร้าเคยแบบว่า ชีวิตกูเมื่อไหร่เนาะโน่นนั่นนี่นะคะมานั่งคิดนั่งเศร้า มานั่งโศกมานั่งภาวนาอ่ามานั่งพร่ำพร่ำเพ้อพรรณนาถึงอยู่ว่าเมื่อไหร่ชีวิตฉันจะดีสักที เนาะมานั่งพร่ำเพ้อพรรณนาเป็นไงคะกฎแรงดูดกฎจักรวาลทำงานจ้ะนะคะนั่นคือคุณต้องการอีก come on baby come on come on เอามาให้ฉันอีกเอามาให้ฉันอีกฉันอยากได้นะคะวันนี้ดังนั้นทำไมเราถึงต้องบอกว่านะคะอารมณ์และความรู้สึกของเราโคตรสำคัญ วันนี้แม้คุณจะเจอเรื่องราวใดๆก็แล้วแต่คนที่เขาสำเร็จค่ะเขามองปัญหาเป็นเรื่องจิ๊บจอยและเขาสามารถที่จะกระโดดก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะคะก้าวข้ามมันไปได้ผลลัพธ์ชิ้นใหญ่รออยู่ทุกครั้งที่มันมีเรื่องราวที่มันสะเทือนหัวจิตหัวใจเรามันจะมีสิ่งที่ดีกว่ารออยู่ข้างหน้าอยู่แล้วเราจงนะคะมองและทำมันด้วยความสุขด้วยความแฮปปี้และมีความสุขไปเลยว่าผลลัพธ์ชิ้นใหญ่มันอยู่ข้างหน้าฉันแน่นอนผลงานชิ้นใหญ่ผลลัพธ์ชิ้นใหญ่ของขวัญชิ้นใหญ่มันอยู่ข้างหน้าฉันนะคะ ผลลัพธ์ชิ้นใหญ่มันอยู่ข้างหน้าฉันนะคะยึดมั่นถือมั่นมั่นใจและศรัทธาในตัวเราเองนะคะเดินตามคนที่เขาสำเร็จมั่นใจและไปต่อคนที่สำเร็จค่ะเมื่อเขาตัดสินใจที่จะสำเร็จเขาจะหาวิธีการที่จะไปต่อแต่คนล้มเหลวเป็นไงคะ ก็จะมองคนล้มเหลวด้วยกันก็จะประมาณว่าเออไม่เป็นไรว่ะ คนนั้นก็ยังทำไม่ได้เลยคนนั้นก็ยังไม่ได้รวยเลยนี่ว่ะเออคงไม่เป็นไรหรอกกูก็แล้วแต่เวรแต่กรรมนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปลงกับวาสนาของเจ้าของปลงกับชีวิตของตัวเองค่ะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าแล้วแต่เวรแต่กรรมเมื่อไหร่ก็ตามมันก็จะได้แบบนั้นมันก็จะมันก็จะไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะดังนั้นวันนี้โคตรง่ายโคตรสบายมากๆเดินตามคนสำเร็จค่ะ นะคะปิติสุขเบิกบานถ้าใครที่แบบว่าเบิกบานแล้วแบบอารมณ์ดีแล้วแบบว่ามีใครที่แบบว่าตายไปหรือเปล่าก็ยังไม่มีนะคะ <laughs> ดังนั้นคือนะความเบิกบานค่ะมันคือคลื่นพลังงานที่ดีมันคือคลื่นพลังงานบวกยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งคือคลื่นพลังงานโคตรบวกเลยเนาะวันนี้ก็แค่เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนสันดานตัวเองเปลี่ยนอารมณ์ตัวเราเองให้มาเป็นคลื่นบวกๆเพื่อที่เราจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเพื่อที่เราจะได้ไปต่อได้ด้วยหัวใจที่มันแช่มชื่นเพราะเมื่อไหร่ก็ตามเนาะที่เรามีความสุขอะ สิ่งดีๆมันมักจะเข้ามาง่ายอยู่แล้วนะคะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ออเดอร์มันเข้ามานะคะคุณก็เสกต่อได้เลยคุณสั่งงานต่อได้เลยเมื่อหัวใจของคุณมันร่าเริงเบิกบานนะคะปิติสุขร่าเริงเบิกบานแล้วคุณก็เสกต่อได้เลยนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะคะเราไม่ได้ออเดอร์เราไม่ได้สั่งงานจักรวาลต่อต่อ ก็เหมือนกับบอยอะค่ะก็เหมือนกับบอยมาส่งอาหารให้คุณปุ๊บแล้วคุณไม่ได้สั่งต่อเขาก็คือหมดหน้าที่ของเขาถูกต้องไหมคะเขาก็หมดหน้าที่ของเขาไปเขาก็ไม่ได้มาโอเคนะเขาก็ไม่ได้มาเอ่อส่งอะไรให้คุณเพิ่มเพราะคุณไม่ได้ออเดอร์นะคะ ก็เหมือนกันคลื่นลบๆคลื่นบวกๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอเรื่องราวที่มันลบๆเข้ามานะคะเสร็จแล้วถ้าเราจะหงุดหงิดอารมณ์เสียเราอย่าให้เกินสิบเจ็ดวินาที หรือว่าถ้าสมมุติว่าคุณเผลอปี๊ดแตกขึ้นมาแล้วอ่ะคุณเผลออารมณ์เสียขึ้นมาแล้วอ่ะ กลับด้านกลับหัวด้วยการที่เรานั้นไปเต้นร่าเริงเบิกบานเฉลิมฉลองเฉลิมฉลองเยอะๆนะคะเพราะทุกครั้งเลยที่ครูบารี่เฉลิมฉลองทีไรอ่ะของขวัญชิ้นใหญ่ก็มาทุกทีเนาะเพราะเรามีหัวใจนะคะเพราะเรามีหัวใจที่มีความสุขและแฮปปี้สังเกตง่ายๆค่ะวันนี้สังเกตง่ายๆเลยถ้าใครอยากจะรู้ว่าคุณจูนติดกับจักรวาลหรือยังเนาะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันมีเรื่องราวดีๆหรือใครที่มีเรื่องราวดีๆออเดอร์เข้าออเดอร์เข้าชุดใหญ่เลยโอ้โหเงินเข้ารัวๆเงินเข้ามาจากทิศทางไหนไม่รู้แบบงงไปหมดเลยนะคะ หรือคุณไปเห็นออเดอร์สลิปออเดอร์ของเพื่อนเข้าอย่างเงี้ยเนาะออเดอร์เข้าออเดอร์สั่งสินค้าของเพื่อนเข้าในกลุ่มอย่างเงี้ยนะคะคุณรู้สึกว่าคุณขนลุกแล้วคุณรู้สึกว่าคุณตื่นเต้นตามเขาคุณตื่นเต้นแล้วคุณขนลุกนั่นแหละคือคุณจูนติดแล้วกับจักรวาลนะคะ ดังนั้นคือนะคะทุกคนค่ะง่ายๆสบายๆมั่นใจไปเลยนะคะไม่ต้องไปสนใจกับเรื่องราวใดๆก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาคุณจงควบคุมตัวเองให้อยู่ในความเบิกบานเบิกบานแล้วก็เบิกบานนะคะเบิกบานต่อไปต่อไม่รอใครนะคะวันนี้นะคะ เปลี่ยนตัวเองคนเดียวสบายยกโคตรค่ะนะคะแม้ว่าจะไม่มีใครที่เปลี่ยนกับเราแต่เราเปลี่ยนตัวเราเองคนเดียวนี่แหละแม้ว่าใครจะยังมองไม่เห็นว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่เพราะเรายังไม่ได้มีผลลัพธ์ถูกต้องไหมคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ค่ะเมื่อนั้นจะสามารถที่จะ ปิดปากคนที่นินทาหรืออิจฉาหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่วันนี้อย่าได้สนใจเรื่องเราลบๆข้างนอกเราดูแค่ว่าเรา ไปต่อและเรายืนยันและเรายืนหยัดแค่ไหนว่าเราจะไปคว้าเอาชัยชนะนั้นๆนะคะทุกคนค่ะเชื่อให้มากพอฝันให้ใหญ่นะคะทำตัวให้คู่ควร ยอดขายออเดอร์มาแน่นอนง่ายๆสบายๆค่ะไม่ว่าคุณจะ คิดอะไรอยู่ไม่ว่าคุณจะเชื่อมากพอขนาดไหนคุณก็จะได้ตามนั้นถ้าเราเชื่อแค่ไหนเราก็จะได้ ประมาณนั้นอยู่แล้วนะคะวันนี้อารมณ์เสียอย่าให้เกินสิบเจ็ดวินาทีคนที่จะดึงดูดผลลัพธ์ใหญ่ได้เขาจะต้องมี high energy เท่านั้นนะคะทุกคนค่ะวันนี้โคตรง่ายโคตรสบายเลยเชื่อให้มากพอมั่นใจในตัวคุณเองให้มากพอเดินตามคนสำเร็จเดินตามไอดอลของเรานะคะ เดินตามไอดอลไอดอลของเราคนที่เขาล้มแล้วเขาก็ลุกขึ้นมา ปาดน้ำตาแล้วไปต่อคนที่เขายังคงยืนยันยืนหยัดที่จะเสกสร้างชีวิตของเขานะคะวันนี้โคตรง่ายโคตรสบายเลย เสกสร้างชีวิตใหม่ไปด้วยกันโคตรง่ายโคตรสบายนะคะทุกคนค่ะ เลือกคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะต้องไปที่ทางไหนคุณจะเลือกไปนรกเวหรือว่า Happy Tollway ชีวิตเราอยู่ที่ตัวเราล้วนๆค่ะวันนี้อย่าเอาชีวิตไปฝากไว้ที่ใครและอย่าไปโทษใครใดๆทั้งสิ้นไม่โทษใครนะคะ ไม่โทษใครไม่ติคนโน้นคนนั้นคนนี้ไม่ดูถูกคนนะคะความซื่อสัตย์และความจริงใจความกตัญญูรู้คุณสำนึกรู้คุณนำพาทุกสิ่งมาให้คุณได้โคตรง่ายโคตรสบายเหนือสิ่งอื่นใดวันนี้ลงมือทำให้คู่ควรด้วยนะคะ ทำตัวให้สอดคล้องโปรแกรมจิตร้อยล้านทำงานอะไรที่มันจะได้นะคะทำงาน แน่นอนที่สุดงานประจำนะคะมันไม่ได้สามารถที่จะทำให้เรามีร้อยล้านได้ภายในระยะเวลาอันสั้นนะคะแต่แม่แม่ครูสิตาเขาทำออนไลน์เจ็ดเดือนร้อยล้านแล้ววันนี้ก็อยู่ที่เราว่าเราจะเลือกทำอะไรที่มันจะสามารถที่จะมาเปลี่ยนแปลงตัวเราและครอบครัวของเราให้ไปสู่เป้าหมายที่มันเป็นเป้าหมาย ในชีวิตของเราวันนี้คุณต้องกล้าที่จะตั้งเป้าหมายถ้าเราทำตัวล่องลอยไปวันๆไม่มีเป้าหมายมันไม่มีอยู่แล้วค่ะว่าเราจะไปถึงเป้าหมายเมื่อไหร่เพราะเราไม่ได้ reset เราไม่ได้ตั้งโปรแกรมเอาไว้นะคะวันนี้เหนือสิ่งอื่นใดคุณจะต้องกล้าที่จะตั้งเป้าหมาย กล้าที่จะตั้งเป้าหมายกล้าที่จะกำหนดว่าปีนี้คุณจะเอาร้อยล้านสิบล้านหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่และทำงานให้คู่ควรยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งมียิ่งยินดียิ่งเจริญนั่งสมาธิสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยใช้รหัสจักรวาลควบคู่กันไปมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เรานั้นปล่อยวางได้เรามั่นใจนะคะ ขอบคุณสำนึกรู้คุณกับทุกสรรพสิ่งสำนึกรู้คุณกับผืนแผ่นดินที่ทำให้เรานั้นได้เกิดมาที่ทำให้เรานั้นอาศัยอยู่และได้เหยียบย่าง นะคะครูพลีเองพอเวลาที่แบบ กราบขอบคุณสำนึกรู้คุณผืนแผ่นดินบ้านที่อยู่และที่นานะคะผืนแผ่นดินที่เราเติบโตมามันทำให้ครูพลีแบบขนลุกมากๆเลยและแบบคือเราสำนึกรู้คุณจากหัวใจของเราจริงๆนะคะวันนี้นะจ๊ะไปต่อเสมอนะคะทุกคนค่ะเฉลิมฉลองให้บ่อยๆ นะคะเฉลิมฉลองให้บ่อยๆคนที่เขาสำเร็จนะคะ คนที่จะสำเร็จได้ไปคว้าชัยชนะได้คือคนคนนั้นต้องมีหัวใจที่โคตรสู้หัวใจที่ยิ่งใหญ่หัวใจของนักสู้นะคะนักสู้ในที่นี้หมายถึงว่าสู้กับตัวเราเองสู้กับเป้าหมายของเราเพื่อไปถึงเป้าหมายของเราไม่ใช่ว่าไปสู้กับใครนะคะทุกคนจ๋า โคตรง่ายโคตรสบายลุกขึ้นมาเสกสร้างชีวิตของเรานะคะวันนี้ Day ยี่สิบเอ็ด แล้วหวังว่าหลายๆคนคงจะตื่นรู้และเอาไปปรับใช้กันนะคะวันนี้มาง่ายๆสั้นๆร่าเริงเบิกบานคีย์สำคัญคือร่าเริงเบิกบานให้ได้มีความสุขให้ได้เพราะความสุขคือกุญแจไขทุกสิ่งไปต่อเสมอนะจ๊ะตัดเรื่องราวลบๆออกไปให้หมดมีแต่ความร่าเริงเบิกบานมีแต่ความ happy กระดีกระดาฉันมีโลกแห่งความสุขฉันอยู่ในโลกของความร่าเริงเบิกบานนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเรามีความสุขเมื่อเราส่งคลื่นแห่งความสุขส่งคลื่นแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ เราย่อมดึงดูดความมั่งคั่งเหลือเฟือได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ช้าก็เร็วอยู่ที่อารมณ์และความรู้สึกของเราว่าเราเชื่อมันมากพอแค่ไหนถ้าเราเชื่อมันมากพอมันจะเกิดขึ้นกับคุณโคตรเร็วโคตรสเปิร์ตสปาร์ตสุดๆเลยนะคะวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ